สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่า Print Profile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มใส่กรอบกระดาษกันนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ก็จะมีคำสั่งอยู่ครับ คำสั่งชื่อว่า Layout Border นะครับในเวอร์ชันนี้ก็จะแตกต่างกันกับเวอร์ชัน สองพันสิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ สิบสี่ สิบห้า จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการก็คือเราคลิกที่คำสั่ง Layout Border นะครับ เราต้องการเลือกกระดาษแบบไหนนะครับ ขนาดกระดาษเท่าไหร่ รูปแบบของกระดาษเป็นแนวตั้งแนวนอน อย่างในตัวอย่างเป็นแนวนอนนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราวางก็จะวางได้ตามนี้เลยนะครับ เนื่องจากผมเลือกเป็นแบบ Double Margin นะครับ เส้นจะมีสองเส้นนะครับ เส้นในกับเส้นนอก เอาไซส์ความหนาปากกาเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เลือกได้ ลายเป็นแบบไหน สีอะไร Inside เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็อื่นๆก็คือพวกขอบแนวตั้งที่แบ่งครึ่งแผ่นอะไรอย่างนี้นะครับ Miscellaneous นะครับ พวกนี้ตรงนี้แล้วแต่นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ติ๊กใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของระยะ offset นะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ เนื่องจากข้อจำกัดของ printer นะครับ แล้วขอบกระดาษที่จะวางจริงเนี่ย กลายเป็นว่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราก็สามารถเลือกการวางกระดาษเป็นแบบทะแยงก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบทะแยงนะครับ ผมก็ทำการบอกว่าผมจะวางขอบกระดาษจากมุมนี้ไปยังมุมนี้ โอเคไหมครับ ก็จะวางกรอบกระดาษให้นะครับ วางกรอบกระดาษให้นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับ เรื่องของค่า offset อะไรต่างๆ ลองปรับตั้งค่าเล่นดูนะครับผม ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้คำสั่งการวางขอบกระดาษนะครับ เราจำเป็นต้องวางขอบกระดาษก่อน เราถึงจะวาง head ที่เราสร้างได้นะครับ ก็ลองลองลองใช้หลาย ๆ รูปแบบดูนะครับ Single Margin ก็มีนะครับ หรือแบบ Filling Margin ก็มีนะครับ ลองเลือกเลือกใช้ฝึกฝนดูนะครับผม หรือลองเปลี่ยนรูปแบบการวางดูนะครับ แล้วก็ Anchor อะไรต่างๆนะครับสำหรับการวางก็จะมีมีมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่ารูปแบบการวางแบบนี้จะมีในเวอร์ชัน สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า เท่านั้นนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ แต่ สิบสาม กับ สิบสอง ก็จะคล้ายๆกัน แต่จะไม่มีกรอบแบบนี้นะครับ ก็จะเลือกแล้วก็ใช้งานมาวางเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ